กราบเรียนประธานสภาที่เคารพครับผมปรีติ เจริญศิลป์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเขต5ครับ ผมขอสนับสนุนการแก้ไขกฎหมายร่างพรบจัดสรรที่ดินครับตามที่ได้มีการเสนอไปแต่ก็ส่วนหนึ่งก็แอบเสียดายครับที่ร่างของคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับไม่ได้ นำเข้ามาด้วยจึงไม่แน่ใจว่าจะแก้ปัญหาที่ผมจะนำเสนอได้หรือไม่นะครับ ขอสไลด์ครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนพื้นที่ในจังหวัดนนทบุรีเขต5ของผมพื้นที่ส่วนใหญ่ครับเป็นพื้นที่หมู่บ้านจัดสรรครับ วันนี้นนทบุรีมีประชากรประมาณ 1.29 ล้านคนครับ มีรายได้ต่อครัวเรือนครับตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งครับ ของประเทศไทย สิ่งที่ตามมาครับคือจะมีหมู่บ้านจัดสรรจำนวนมากครับขอสไลด์กลับไปก่อนครับ ผมจะชี้ให้เห็นว่าสไลด์ตัวนี้ครับ ปัจจุบันโครงการจัดสรรครับในจังหวัดนนทบุรีมี 1,737 โครงการครับ มีบ้านทั้งหมด 336,391 หลังครับ สไลด์ถัดไปครับ ผมอยากจำแนกให้เห็นครับว่าหมู่บ้านต่างๆเนี่ย ที่ผมจำแนกตามปัญหาที่เกิดขึ้นตามการจัดสรรนิติบุคคลเป็นยังไงมี4ประเภทครับ เรียกว่าอย่างแรกคือหมู่บ้านจัดสรรที่ยังไม่มีนิติบุคคลกรณีนี้จะเป็นหมู่บ้านที่เพิ่งสร้างใหม่กำลังขายหรือขายเสร็จแล้วแต่ยังตั้งไม่ได้ อย่างที่2ครับหมู่บ้านจัดสรรที่มีนิติบุคคลแล้วก็เป็นหมู่บ้านทั่วไปครับที่มีการบริหารจัดการได้ดีและยังมีนิติบุคคลต่อเนื่องไป ข้อ3ครับเป็นปัญหาหลักเลยครับที่เกิดขึ้นที่ผมได้เจอคือหมู่บ้านจัดสรรที่เคยมีนิติบุคคลแต่ปัจจุบันไม่มีแล้วเพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่เรียกว่ามีอายุนานเช่น 20-30 ปีความเป็นนิติบุคคลก็หายการจ่ายค่าส่วนกลางไม่มีครับแต่เขาก็มีการจัดตั้งกรรมการหมู่บ้านขึ้นมาแทนซึ่งผมจะบอกในลำดับถัดไปว่าต่างกันยังไง อย่างที่4ครับหมู่บ้านที่อยู่ในการดูแลของหน่วยงานรัฐเช่นของการเคหะแห่งชาติในพื้นที่ผมซึ่งมีพื้นที่เคหะชุมชนนนทบุรี1อยู่ด้วยในนั้นครับ ในพื้นที่เขต5ของผมครับ มีโครงการจัดสรรประมาณ300โครงการ เฉลี่ยแล้วมีบ้านเรือนเกือบ 50,000 หลังครับ เกิดขึ้นโดยเฉพาะในเส้นถนนชัยพฤกษ์และราชพฤกษ์ที่เกิดใหม่มีหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมากมายครับถ้าเราไม่รีบแก้ไขกฎหมายตัวนี้ในอนาคตครับหมู่บ้านเหล่านี้ครับจะเป็นหมู่บ้าน ที่ถูกทิ้งร้างได้ในอนาคตและเป็นหมู่บ้านที่อาจจะไม่มีนิติบุคคลในอีกประมาณ10ปี20ปีข้างหน้าครับ ความแตกต่างของการมีนิติบุคคลกับกรรมการหมู่บ้านคืออะไรผมพยายามคิดครับทำไมต้องมีนิติบุคคลทำไมไม่ใช้กรรมการหมู่บ้าน ความเป็นที่มีนิติบุคคลครับเขาจะมีสาธารณูปโภคที่ดีกว่าถนน ไฟส่วนกลางมีการบำรุงรักษามีการจัดการบริหารที่ดีแต่ส่วนหนึ่งที่ต้องแลกมาคือก็ต้องมีการจ่ายค่าส่วนกลางซึ่งปัจจุบันหมู่บ้านใหม่ๆครับค่าส่วนกลางตารางวาหนึ่งอย่างน้อย40 บาทขึ้นไปแล้วครับในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ส่วนกรณีที่มีนิติบุคคลเนี่ยเขามีสภาพบังคับทางกฎหมายเหมือนกันถ้าหากคุณมีบ้านอยู่ในโครงการจัดสรรครับคุณต้องการขายบ้าน คุณต้องไปขอใบปลอดหนี้ก่อนจากนิติบุคคลไม่งั้นสำนักงานที่ดินเขาไม่โอนให้ครับนี่คือความผูกพันทางกฎหมายส่วนหนึ่งครับที่ความเป็นนิติบุคคลผูกมัดให้คุณต้องจ่ายค่าส่วนกลางและคนในหมู่บ้านที่มีนิติบุคคลก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเพียงแค่กรรมการหมู่บ้านครับผม ผมขอยกตัวอย่างปัญหาในพื้นที่ของผมครับสไลด์ถัดไปครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านเพไทยวิลเลจในตำบลปากเกร็ดครับ เป็นหมู่บ้านเก่าที่ปัจจุบันนี้ก็มีพยายามจัดตั้งกรรมการหมู่บ้านขึ้นมาผมเคยเข้าไปร่วมฟังร่วมประชุมกับเขาครับเขามีปัญหาน้ำท่วมขังเมื่อเวลามีฝนตก แต่สิ่งที่ยังแก้ไม่ได้คือเทศบาลไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่เอกชนได้ นี่คือปัญหาหนึ่งที่ผมก็รับมาผมคิดว่าสิ่งที่ในผู้แทนราษฎรในบทบาทที่เราทำได้คือการแก้ไขกฎหมายและวันนี้ก็ถึงโอกาสที่ผมจะได้ทำ สิ่งที่ต้องแก้ไขช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ ถัดไปครับสไลด์ถัดไป อันนี้หมู่บ้านดิเอมเมอรัลพาร์ค3ครับอยู่ในตำบลบางพลับหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเก่าครับ ในช่วงที่ผมเคยโดนลงไปพบหาประชาชนครับมีประชาชนบอกว่าถนนเป็นหลุม เป็นบ่อนะครับเดินทางลำบากมากรูปด้านขวานี่เป็นส่วนกลางพื้นที่สนามเด็กเล่นครับไม่มีการดูแลบำรุงรักษาเพราะเขาไม่มีนิติบุคคลแล้วเป็นหมู่บ้านที่มีมากว่า30 ปีครับในตำบลบางพลับ ถ้าเราแก้กฎหมายให้ท้องถิ่นสามารถเข้ามาช่วยดูแลเขาได้ครับนี่คือโอกาสดีเลยครับที่เราจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่เขาอยู่ในหมู่บ้านที่เคยมีนิติบุคคลและวันนี้ไม่มีแล้วครับทั้งที่เขาก็เสียภาษีให้ท้องถิ่นเช่นกันครับ ถัดไปครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านการเคหะแห่งชาติครับก็เป็นเคหะชุมชนนนทบุรี1นี่เองครับ เมื่อมี อยู่ภายใต้การดูแลของการเคหะแห่งชาติครับเทศบาลก็ไม่สามารถเข้ามาขุดลอกคูคลองได้เพราะเป็นพื้นที่ของรัฐวิสาหกิจครับ สนามฟุตบอลหญ้าสูง ไม่มีการดูแลครับ เพราะว่าการดูแลต้องใช้เวลาในการทำงบประมาณจัดซื้อจัดจ้าง การเข้าถึงไม่เร็วเท่าท้องถิ่นเข้าถึงแน่นอนครับ เมื่อมีหญ้าขึ้นก็ต้องบริหารจัดการกันเองครับช่วยกันตัดหญ้าครับถัดไปครับ อันนี้หมู่บ้านมณียาครับมีปัญหาเช่นกันที่ยังไม่มีนิติบุคคลหมู่บ้านแต่มีการจัดตั้งกรรมการหมู่บ้านครับปัญหาคือเวลาน้ำขังน้ำท่วมครับเป็นปัญหาเรื่องการระบายน้ำซึ่งเขาจำเป็นต้องใช้งบประมาณเยอะมากในการสร้างระบบระบายน้ำให้ดีขึ้นครับ ถัดไปครับ หมู่บ้านวิโรจน์วิวก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งในตำบลละหารเส้น345ครับที่เป็นหมู่บ้านเก่าครับก็ยังขาดการดูแลครับจากท้องถิ่นเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ยกให้กับท้องถิ่นครับ ถัดไปครับ หมู่บ้านคันที่พาร์คแคลิฟอร์เนีย16เช่นกันครับผมเคยไปทำกิจกรรมที่นี่สวนสาธารณะสนามเด็กเล่นก็ยังไม่มีงบที่จะบำรุงรักษาได้ท้องถิ่นอบต.คลองข่อยอยากเข้ามาดูแลแต่ไม่ใช่พื้นที่เขาครับการจะยกให้ก็ต้องเป็นมติเอกฉันท์ของคนทั้งหมู่บ้านซึ่งยากมากครับที่มีการรวม ทุกคนเซ็นยินยอมทั้งหมดครับ ข้อที่7ครับปัญหาสุดท้ายที่อยากจะแชร์ให้กันฟังครับรูปด้านขวาครับเป็นพื้นที่ถนนสาธารณะที่มีการเดินทางเข้าออก มากว่า30ปีครับวันหนึ่งเจ้าของบ้านครับ เขาไปดูโฉนดว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นของเขานี่ มีการมาล้อมรั้วครับ นี่จึงเกิดปัญหาขึ้นเลยครับว่าที่ที่เคยยกให้เป็นทางสาธารณะไปแล้วโดยไม่ได้มีการจดทะเบียนที่ที่ดินครับวันนี้เอกชนสามารถเรียกคืนได้หรือไม่ซึ่งผมได้ไปค้นคำพิพากษาศาลฎีกาเขาก็บอกว่าการยกให้เป็นทางสาธารณะมันไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนครับแต่มีการใช้ติดต่อกันมาเกิน10ปีถือว่าเป็นทางสาธารณะโดยกฎหมายเรื่องนี้ได้เคยหารือในสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วตอนนี้อยู่เรื่องอยู่ที่กรมชลครับ สุดท้ายนี้ครับปัญหาต่างๆที่กล่าวมานี้ สิ่งที่บทบาทที่สสจะทำได้คือการแก้ไขกฎหมาย หลายๆตัวครับเพื่อเอื้ออำนวยความสุขให้กับประชาชนที่เขาก็เสียภาษีเช่นกันครับให้ท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบจ.เทศบาลอบต.เข้าไปดูแลพื้นที่เอกชนได้ครับ ดังนั้นผมจึงขอสนับสนุนการแก้ไขกฎหมายพรบจัดสรรที่ดินฉบับนี้ครับขอบคุณครับ